พี่น้องขาสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วกับพี่น้องขา เจอกันตอนบ่ายๆของวันเสาร์ค่ะพี่น้องขาวันนี้บ่ายสองแล้วมั้ง ไปกับพี่น้องข้าวนอกนามาชวนไป โน่นไปงานไทย งานไทยกับพี่น้องขางานไทยสตุ สถานทูตเขาจัดงานไทยค่ะพี่น้องขาที่กรุงเอก พี่น้องคนไทยเอ่อเอ่อ เอ่อรู้จักชื่อว่ากรุงเอกนะคะที่ ที่เอ่อตรงนั้นนะคะสถานทูตไทยอยู่ตรงนั้นก็จัดแต่เป็นจัดเป็นในเมืองอ่ะที่กรุงเอกก็จัดงานกับพี่น้องค่ะ จัดงานไทย ก็เลิศเลยกับพี่น้องไปดูไปหาซื้อขนมตอนนี้ก็มาจอดอยู่ที่อ่า ที่ปั๊มน้ำมันพี่บ่าวใส่น้ำมันกับพี่น้องค่ะพี่น้องขายินดีต้อนรับนะคะพี่น้องทุกๆท่านทั่วโลกเลยนะคะเข้าสู่อันเป็นที่รักเลยกับพี่น้องขาเข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์กับพี่น้อง ไปกันกับพี่น้องไปกันกับข้าวนอกนาค่ะ ไปด้วยกันกับพี่น้องไปเที่ยวกรุงเอกไปดู ที่สถานทูตก็จัดงาน จัดงานไทยค่ะพี่น้องไปดูกันค่ะ
Bij het stoplicht, gebruik de twee linkerrijbanen om in te voegen op de.
ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถึงแล้วค่ะ โน่นพี่บ่าวเดินไปแล้วพี่น้อง <laughs> ถึงแล้ว เนี่ย ที่เขาจัดงานไทยเนี่ย นั่น information ร้านค้าต่างๆค่ะพี่น้องค่ะ เราเดินกันไปดู พี่บ่าวเดินไปแล้ว Mooi toch?
Ah, ja, heel mooi. <laughs>
น้องนาทันที
Hoe
เข้ามาถึงนี้มวยไทยเลยค่ะ ใครจะฝึกมวยเข้ามาได้เลยนี่ สถานทูตก็ฝึกให้เลยค่ะ นี่ร้านขายผัก ร้านขายผักไทยค่ะพี่น้องค่ะ ผักต่างๆ ผ้าค่ะ ขายผ้า ต้นมะกรูด ขายของไทย โอ้ย ดูโคลนสิคะพี่น้อง <laughs> ฝนตก <laughs> โคลนเต็มเลย <laughs> โคลน เปล่า <laughs> ร้านของหวาน <laughs> ของหวานค่ะ ของหวานตรงนั้น อันนี้ร้านอะไร ร้านขายเครื่องปรุงต่างๆ ตุ๊กตุ๊กก็มาค่ะ ตุ๊กตุ๊กก็มาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นู่น ร้านขายผลไม้นู่น นู่น ร้านขายผลไม้ตรงนู้น มีอะไรขายมั่งอะร้านขายผลไม้ หอมทุเรียนเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีทุเรียน โอ้ นี่ ของเยอะแยะมีทุกอย่างร้านนี้ร้านใหญ่ พวกผักไทยผักอะไรอย่างนี้ค่ะ
สามกล่องไหม
อ๋อ กล่องเท่าไหร่อะคะ
สามกล่องหกสิบแต่กล่องเดียวยี่สิบสามค่ะ
อ๋อ
รีทเวน
พี่น้องขาโคลนเต็มเลยฝนตก ฝนตกแต่ก็คนโอ้ยเยอะมากเลย <laughs> เหลือเชื่อพี่น้อง <laughs> คนเยอะ
Yeah. Yeah, go where you standing and then
โอ้จะซื้ออะไรก็ต้องเข้าแถว คนเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ จะไปซื้ออะไรได้ ร้านนี้ขายผัดไทยค่ะพี่น้องร้านนี้ <laughs> นู่นเขากำลังผัดอยู่ นี่แหละผัดไทย ร้านนี้เขาขายก๋วยจั๊บค่ะ สองสี่หกแปดสิบสองสามสี่ สิบห้ายูโรค่ะก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่ง สิบห้ายูโร <laughs> คนเต็มไปหมดเลย อืม ร้านนี้ขายข้าวค่ะ พี่น้อง จานละเอ่อ สิบสองยูโรค่ะ ร้านนี้มีขนมไทย มีขนมไทยเยอะ แล้วก็มีพวกทุเรียน ขนมไอ้นั้นน่ะ ห่อละเจ็ด สามห่อยี่สิบ ร้านนี้เขามีทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะ มีทุเรียนด้วย แต่กล่องละยี่สิบห้านะร้านนี้ อีกร้านหนึ่งตรงโน้นนะกล่องละยี่สิบ
มักรินค่ะมักริน มีอีกอยู่
ผักเยอะนะ
อ่อน ถ้าอ่อนกว่านี้ก็หำผัวแล้วค่ะ
ซื้อลุงเพียทอดห้ายูโร สี่อันเนาะ เปียโต๊ะ เปียสตึก
Vier jaar.
เนี่ย ผัดไทยด้วย พี่บ่าวจะกินผัดไทยด้วยพี่น้อง ก็คอยผัดไทยอยู่ ก็กำลังผัด
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง ตั้งเมื่อแห่บั้งไฟ สมัยเรียนมอเป็นผู้กินอินแฮ จนแอบฝันไปฮอดงานแต่ง จะได้แห้งบุญฮักบ่เทิง
Oh, heel mooi.
พี่น้องขาข้าวนอกนามาถึงบ้านแล้วค่ะ พี่น้องขาที่ไปงานไทยมา เป็นไงคะพี่น้อง เห็นงานไทยที่นี่แล้วเป็นไงที่ว่าสถานทูตจัดงานอะข้าวนอกนาไม่ได้อะไรไม่ซื้ออะไรมาเลย คนโอ้ยเยอะมากเลย เล็กๆเองค่ะพี่น้องไม่ใหญ่เหมือนที่เบลเยียมวันก่อนเลยนะ ไม่ได้อะไรมาแต่ได้ทุเรียนมาสองกล่องค่ะ พี่น้องนี่ทุเรียน ทุเรียนสองกล่องนี้กล่องละ สี่สิบยูเออกล่องละยี่สิบยูโรสองกล่องสี่สิบยูโรทุเรียน ข้าวนอกนาเอามาให้พี่น้องดูก่อน เดี๋ยวจะไปวางไว้บนระเบียงค่ะ มันมีกลิ่นถึงเขาจะปิดดีเขา packing มาดีจากเมืองไทย แต่มันก็มีกลิ่นนะพี่น้องมันมีกลิ่น นั่นแหละค่ะพี่น้องก็เห็นแล้วข้าวนอกนาขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะ ที่ไปเที่ยวงานไทยที่ไปด้วยกันกับข้าวนอกนาค่ะพี่น้องค่ะยังไงข้าวนอกนาก็ลาไปก่อนแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์แล้วก็กด ติดตามช่องข้าวนอกนาเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าวนอกนานี้นั้นด้วยนะคะ พี่น้องฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกับข้าวนอกนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>